สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ทีมงานเรารถน้ำมีแต่ไม่มีคนขับ หัวหน้ากับน้องอามน้อยและทีมงานเลยคิดว่าจัดแบบนี้แหละดีที่สุดไปแล้วค่ะน้องอามไปแล้วไปให้ไวเดี๋ยวน้ำไหลหมดโอ้ย อามน้อยเอ้ย ไอเดียใครไอเดียมันเนาะทุกคนเนาะทำไงได้ล่ะคะทุกอย่างมันสอนให้เรา คิดพลิกแพลงเองเนาะนู่นอามน้อย โอ้ดำถึงนู่นแล้วค่ะ ในเมื่อรถน้ำมันไม่พร้อมเรามีแบบนี้จัดแบบนี้ไปเลยค่ะทุกคนค่ะเป็นยังไงคะหัวหน้าจรอยและทีมงานเรา สมัยเต้นไหมล่ะพี่น้องเห็นไหมโอ้ยคักบ่ล่ะคักบ่ล่ะโอ้ยเอาสิล่ะ หาดไปโลด เนาะ นี่แหละ พอคน น้ำเสร็จเราก็มาคดดินขี้ตมวิ่งบนไอ้น้ำที่เรารดนี่แหละต่อ เอาไปทำไปเนาะทุกคนเนาะ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะเพื่อนร่วมทางเราจะได้ไม่ค่อยฝุ่นเนาะทุกคนเนาะ เอาค่อยๆไปค่อยๆไป คักแน่อยู่คักแน่อยู่อันนี้ค่ะหัวหน้าจรอยสายโหดจ้า นี่พาหัวหน้าจรอยสายโหดมาทักทาย FC ของจิพึ่งทุกคนทุกคนเด้อ เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ เบี่ยงทางนี้เลยค่ะ <laughs> ขับช้าๆนะคะถนนจะลื่นค่ะ โอเค อามน้อยจัดอีกค่ะ โอ้ย นู่นไปถึงนู่นแล้วค่ะนู่นน้องเล็กไปถึงนู่นแล้วค่ะทะเลซ่าค่ะไปไกลได้ไปได้ไกลอยู่ค่ะทุกคนค่ะ โอ้ ปุ่นเบิ้ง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 ซูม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 โอ้โน่นโน่นโน่นโน่สีแดงก็กำลังมาอ้าวร่วมด้วยช่วยกันค่ะคนละไม้คนละมือเนาะทุกคนเนาะ เอายังไงก็ได้เอาตามสะดวกของเรานี่แหละที่ทำให้เขาจะได้ไม่ค่อยฝุ่นมากเนาะตอนแรกๆอะแดดยังไม่ออกมันก็จะเละเละแฉะแฉะเลยนะทุกคนนะอดทนไว้นะคะเดี๋ยวแดดออกมันก็จะ หมาดๆมันก็จะค่อยๆขับเคลื่อนไปได้ง่ายเนาะค่ะเนาะ โอเค ท่านใดขับมอเตอร์ไซค์ก็ค่อยๆเด้อผ่านทางนี้ช้าๆเด้อนางเอ้ย ช้าๆโอเคค่ะ นั่นเพราะว่ามันยังใหม่อยู่เนาะค่ะเนาะมันยังไม่หมาดเนาะ แม่มอนมาแล้วแม่มอนมาเลยเร็ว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 เข้าคิวเข้าคิวเร็วเล่นน้ำก่อนเร็ว หัวหน้าจรอยพาเล่นน้ำแต่เช้าเลยค่ะทุกคนค่ะ เอาเร็วเร็วเร็วเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวเร็วเข้าแถวเข้าแถว นั่นแหละนั่นแหละนี่ ไม่รู้ดีไม่ดีอะแต่ทำไปแล้วอะเขาจะได้ไม่ฝุ่นนะทุกคน อ้าวน้องอาร์มเริ่มอีกเลนแล้วค่ะอ้าวแม่มอนเลยเร็วๆเอามันชุ่มฉ่ำหน่อย เนาะฝุ่นจะได้ไม่เข้าจมูกเขาเยอะ เอ๊ะ นี่ดูพี่น้องคะตัว <laughs> พาเล่นขี้ต้มเดียววันนี่มาอีกคันแล้วเหลืองอารามเข้าแถวเข้าแถวไว้ลูกเข้าแถว <laughs> โอ เคเอา วันนี้หัวหน้าจร๊ยจะพาเล่นน้ำสักครู่ก่อนนะคะนี่ เพื่ออะไรเพื่อมันจะได้ไม่ฝุ่นมากไปกว่านี้ วันนั้นหัวหน้าจร๊ยก็ตักน้ำตรงนี้แหละทุกคนนี่ตักน้ำตรงนี้แหละสาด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 ข้างๆตรงนี้ค่ะแล้วก็ได้ หมาดๆไปมันก็ไม่ค่อยมีฝุ่นเยอะเนาะฝุ่นน้อยลงอ่ะฝุ่นน้อยลง โอ้โหอ่ะอันนี้อามน้อยรอบที่สองค่ะโอ้ยไม่ใช่อามน้อยสิแมมมอสแมมมอสนู่นอามน้อยโอ้ยแต่ก่อนอามน้อยขับสีแดงเนาะทุกคนเนาะอันนี้อามน้อยไปขับคันใหม่เนาะค่ะเนาะเขียวมิ้น อันนี้สีแดง สีแดงนี่แมมมอส คนขับใหม่ของไร้สังกัดดังซึ่งค่ะ ชื่อแมมมอสนะคะ โอ้โห ไม่ธรรมดา จัดไป ยังไม่พออีกเหรอโอ้โห พอแล้วมั้งเต็มแล้ววะเอาไป ปะโถ โอ้ ไปไป โอ้ ยอดสุดยอดเอาช่วยกันแล้วช่วยกันแล้ว คันละสองรอบสองรอบก็น่าจะถึงวัดอยู่ค่ะทุกคนค่ะ เอา ไปเลยไปเลยแม่มอดลากไปลากไปเอามันถึงหน้าวัดเลยมุดเข้าไปในวัดเลยเด้อ นั่นละมุดเข้าไปหาวัดเลยหลวงตาจะได้ไม่ต้อง อะไรนะ ฉีดสปริงเกอร์ประหยัดน้ำด้วยนะทุกคนเนาะ น้ำตามธรรมชาติเขาไหลมาให้เราใช้เนาะเราก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ ทำหานี่ล่ะเอิญเฮ็ดหาเนาะสารเล่าว่าเฮ็ดหาสาเขมรเขาแต่เทอโร นี่เทอโรตัวนะ จุกะเด้อค่ะเด้อจุกะไปถึง FC ทุกคนทุกคนเด้อ เขมรอีสานใต้นี่แหละค่ะ 100% ค่ะเลือดเนื้อเชื้อไขคนบุรีรัมย์นี่ผ่านไปไทยมาแวะทักทายได้นะคะบุรีรัมย์ ทั้งซีดทั้งตอนเลยแมนบุรีรัมย์ทั้งเบิดเลย โอ้ <laughs> ไหลจวดจวดจวดออกสู่หูแล้ว เอา ไปในวัดเลยเด้อไปในวัดเลย นั่นแหละมุดเข้าไปในวัดเลยเด้อ ลากไปไปถึงวัดเลย ธรรมดาที่ไหน รถน้ำมีแต่ไม่มีคนขับ จอดอยู่บริษัท หัวหน้าจัดไปแบบนี้แหละเอาค่อยๆไปเบาไปเบาไป เอ้ย เล่นน้ำแต่เช้าค่ะแมวยักษ์เอ้ยแมวยักษ์ <laughs> เจ้าเล่นมันเบิดบวกนั่นเด้อจะได้จับป่าต่อ เออ
ปลากระไร
มีป่าด้วยล่ะเอ้ยมีเด็กแน่นอีเหล โอ้ย
ดีด้วย
เอ้ยมีพี่คุณเคยเห็นอยู่ล่ะมีป่า ถ้าเบิ้งเสียง มอเตอร์ไซค์ค่อยๆนะคะช้าๆนะคะ โอเค เปียกก็เปียกดอก มันจืนเสือๆมันจืนโอ้ เนี่ย อ้าว เหลือปลาเย้ยโอ้เหลือปลาเย้ยค่ะเหลือปลาเย้ยยังไม่มา ทะเลซ่ามาแล้วสีแดงไปแล้วเหลือฮะ
ไม่เล่นแล้วปลาเยอะมาช้า
อ๋อปลาเย้ยมาช้าใช่ไหม ปลาเย้ยก็ให้เล่นข้างในนี่ไงคะให้มุดเข้าไปข้างในนี่ข้างในฝั่งทางนี้เรายังไม่ได้ไอ้นี่เลยนะเนี่ย เรายังไม่ได้รถเลยเราต้องรถข้างในไปด้วยนะคะทุกคน เอา ถึงไหนถึงกันนะทุกคน ให้ไปถึงหน้าวัดเลยเด้อนายเด้อ นี่ ปุ้งกี้ตักน้ำอีกค่ะจัดไป ตักไปกี่ปุ้งกี้ก็เต็มค่ะ นี่แหละ ขับเองฝุ่นเองรดน้ำเองเอาปันนี่แหละเนาะทุกคนเนาะ แต่เพื่อนๆร่วมทางเขาก็เข้าใจนะคะแถวนี้น่ะเพราะว่าเขาก็เข้าใจว่าเรามาทำงานตรงนี้ ทีนี้โอ้นั่นเด็กปลาน่ะ <laughs> ปลาขาวกระดัดกระเด็ดน่ะเห็นบ่ ที่เพิ่งบอกแล้วว่ามีปลาเห็นบ่ ลบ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 โอ้ นั่นนั่นนั่นปลาลูกแลปลานั่นเห็นบ่ นั่นพี่พึ่งนี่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 กระเม็นปลา เอ้ยได้ทอดหนึ่งได้ละลูก <laughs> FC หัวหน้าจร๊ย FC ตะน้อย
ยกอะไรอ่ะน่าจะเป็นอะไร
หัวหน้าจร๊ย CATซิ่งค่ะ หัวหน้าจร๊ยCATซิ่งเล่นอะไรเล่นน้ำด้วยหาปลาด้วยนี่ นั่นเดนั่นเดเก็บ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 เลยล่ะเก็บเลย อามน้อยกลับมาแล้วอามน้อยกลับมาแล้ว สาวน้อยสาวน้อยหลบนะคะลูกหลบนะคะหลบหลบหลบ หลบทางไหนหลบทางไหน พี่เขาจะไปข้างในหรือเปล่า มา หนูมานี่มาลูกมาออกมาเร็ว มาสาวน้อยออกมานี่มา ทางนี้มาทางนี้ค่ะมาทางนี้ค่ะโอเคค่ะไปทางนี้นะคะโอเคอ่ะ หลบแล้วหลบแล้ว โอ้ สมัครถึกใจหัวหน้าโจยคักแน่เถอะเนาะพี่น้องเอ้ยได้เล่นน้ำแต่เช้านี่ อู้ หัวหน้า หัวหน้า โอ้โห สาวน้อยหลบนะลูก อ่ะสาวน้อยไปยืนหน้าบ้านเลยไปเข้าบ้านเข้าบ้านเร็ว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  เร็ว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  เอาทีนี้หันข้างทางนี้บ้างค่ะอันนี้ ปากทางไปบ่อนะคะทุกคนค่ะ นี่แหละฝุ่นคักคักกลัวมูเลยทางนี้ ไปแล้วอามน้อย อามน้อยราดไปแล้ว อ้าวจะหันไปทางไหนอีกคะทีเนี้ย โอ้ โหชุ่มฉ่ำไปทั้งสายเลยค่ะทุกคนค่ะชุ่มฉ่ำไปทั้งสายถนนสายนี้ชุ่มฉ่ำแล้วนะคะ ฝุ่นอาจจะมีแต่น้อยลงนะคะทุกคนค่ะแต่ก็ขอให้เดินทาง ระมัดระวังนะคะใหม่ๆมันก็จะลื่นหน่อยเนาะ เอา โอ้โห ตักไปเลยเหรอ ตักไปเลยเหรอโอ้โห ไปงั้นเลยเหรอ เอาไปอย่างนั้นก็ไปเอากระทุ้งกระทังไปเลยอ่ะ โอ้ หัวหน้าจรวยอ่ะแม่มดกลับมาแล้วอ่ะมา โอเคค่ะเป็นยังไงคะสำหรับคลิปนี้อาจจะ สาระบ้างไม่สาระบ้างนะคะทุกคนค่ะ อย่าถือสาเจ๊พึ่งเด้อท่านใดก็อย่าถือสาเจ๊พึ่งเด้อเพราะว่าสไตล์เจ๊พึ่งก็อย่างนี้แหละค่ะชอบสนุกสุขสันต์ชอบเฮฮาทำงานเราจะได้ไม่เหนื่อยนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเก็บไม้ออกให้เขาก่อนอู้ชอไป เหลืองอารามมาแล้ว เอา โอ้โห นี่ เป็นยังไงคะทุกคนคะน้ำแห้งเลยค่ะ น้ำแห้งเลย หัวหน้าจร๊ย จัด6-7 เที่ยว ขนน้ำเมื่อกี้หมดแล้ว เนี่ยเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ อ่ะโอเคค่ะแก้ไขสถานการณ์ล่วงหน้าเนาะทุกคนเนาะเพื่อมันจะได้ ไม่ฝุ่นมากโอเคค่ะเจ๊พึ่งก็จะขอบ๊ายบายก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในนะว่า เป็นยังไงแบบไหน โอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะหนูนาลงไปนู่นแล้ว